สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกคนนะคะ แล้วก็คนที่เข้ามา ดูคลิปช่าง ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่างด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจมาออกคลิปให้ ลูกค้าดูบ่อยๆนะคะ หลังจากที่ช่างติดงานไปหลายวันนะคะ วันนี้งานเสร็จไปแล้วเนาะ ก็มาออกคลิปให้ ตามสัญญานะคะ จับโปรกางเกงให้ลูกค้านะคะ แล้วก็ มีเสื้อ คอวีแขนเลยมาลดราคาให้ด้วยนะคะ ติดงานหลายวันนะคะ บางคนอาจจะคิดว่าโอ้ช่างหายไปไหน หาเงินซื้อผ้าอยู่ <laughs> หาเงินซื้อผ้าอยู่มาลดลูกค้า ลดราคาให้ลูกค้า ไม่ใช่นะคะ ช่างติดงานเนาะ ติดงานหลายวัน คลิปนี้มาแล้วนะคะ มีเสื้อมาลดราคาให้แล้วก็ มาจับโปรกางเกงให้ลูกค้านะคะ ตามสัญญานะคะ จะมีสีครีม สีธรรมชาติ แล้วก็สี สีกรมนะคะ เดี๋ยวรีวิวผ้าให้ดูนะ แต่ตอนนี้เรามา ตัวลดราคาให้ก่อนนะคะ ขอนั่งนะคะ ลูกค้าจ๋า ช่างขอนั่งนะ ก็จะเป็นลินินแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกตัวนะคะ ลูกค้า คอวีนะคะ คอวีแขนเลยนะคะ คอวีแขนเลยนะคะ ตัวนี้คือช่างยังไม่ได้สอยนะ แต่จะสอยให้นะเนี่ย จะสอยแขนแล้วก็คอให้แบบสวยๆไปเลยนะ ไม่ให้เห็นรอยเย็บนะคะลินินแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ อกสี่สิบสองนะคะ สามร้อยเก้าสิบ นะคะ ลูกค้า นี่คือราคาแบบ ลดให้นะคะ สามร้อยเก้าสิบ นะคะ เขียวขี้ม้า คอวีประมาณนี้นะคะ คอวีสวยๆ สวมหัวไปเลยนะคะ สามร้อยเก้าสิบ นะ สามร้อยเก้าสิบ เขียวขี้ม้า เดี๋ยวซิยาวเท่าไหร่ ยาวประมาณยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดครึ่งนะคะ เกือบยี่สิบสองนะคะ แล้วก็จะมีตัวสีกรมด้วย สีกรมนะคะ ตัวนี้ก็ คอวีเหมือนกันเลยค่ะ สวมหัวไปเลยนะคะ ไม่ต้องมีกระดุมให้ ยุ่งยากนะคะ ตัวนี้ก็ คอวีสีกรมนะคะ อกสี่สิบสองเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ นี่ยาว ตัวนี้ยาวยี่สิบสองนะคะ ยี่สิบสอง สีกลมยาวยี่สิบสองนะคะ ตัวนี้ สามร้อยเก้าสิบนะคะ แล้วก็ ตัวนี้ก็เป็นลินินแท้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นคอคอวีหมดเลยนะคะ รอบนี้ช่างทางคอวีหมดเลยนะ ตัวนี้เป็น แขนบานนะคะ ลูกค้า แขนบานนะคะ แขนบาน ประมาณนี้นะ แขนบานสวยๆ อันนี้ไม่ได้ตัดที่ได้ออกนะ ตัวนี้เป็นลินินแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ตัวนี้เนื้อสวยมาก เนียนมากเลยนะคะ ตัวนี้ทิ้งตัว เนื้อดีนะคะ ตัวนี้ เนื้อดีนะคะ ลูกค้า นี่ฉันก็ให้สามร้อยเก้าสิบนะคะ เป็นคอวีนะ คอวีสามร้อยเก้าสิบทุกตัวนะคะ เนื้อดีมากตัวนี้ อกสี่สิบสองนะคะ ตัวนี้ เดี๋ยววัดความ ยาวอกสี่สิบสองทุกตัวเลยเนาะ นี่ความยาวยี่สิบเอ็ดนิ้วนะคะ ตัวนี้ความยาวยี่สิบเอ็ดนิ้วนะคะทุกคน โอเค อกสี่สิบสองนะ ความยาวยี่สิบเอ็ดนิ้วนะคะ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นเนื้อกางเกงนะคะ จะหนานิดนึงนะคะ แต่ว่าสวยนะคะ ลูกค้า ตัวนี้ถ้าช่างขายสามร้อยเก้าสิบคือไม่ได้กำไรนะคะ ก็ขายไปแล้วกันเนาะ อันนี้คือ เป็นงานขึ้นแพทเทิร์นนะ ตัวนี้เป็นงานขึ้นแพทเทิร์น มันจะเป็นเสื้อคลุมนะคะ ใส่ให้ดูนะ เป็นเสื้อคลุม เสื้อคลุมประมาณนี้ เสื้อคลุมนะคะ ลูกค้า เป็นปีกค้างคาวนะคะ เป็นเสื้อคลุมปีกค้างคาวนะคะ ลูกค้าเนี่ย ใส่สบายนะคะ ใส่สบาย ยาวประมาณนี้นะคะ คือช่าง อาจจะสั้นนิดนึง ถ้าเป็นลูกค้าก็น่าจะประมาณนี้เนาะที่สูงนะ นี่ค่ะ ขออนุญาตนั่งรีวิวแล้วกันนะ ไม่ได้ยืนนะ อย่าว่ากันนะคะ อันนี้นะคะ ประมาณนี้นะ ตัวนี้คือเนื้อกางเกงสวยมากตัวนี้คือแบบ เมตรสามร้อยกว่านะเนี่ย เป็นแขนแขนค้างคาวใส่สบายแบบนี้นะคะ จะเป็นเสื้อคลุมนะตัวนี้เสื้อคลุม นี่ก็ให้สามร้อยเก้าสิบแล้วกันนะ เป็นงานขึ้นตัวอย่างนะคะ เป็นเสื้อคลุมนะคะลูกค้า แต่ช่างจะสอยให้นะเนี่ยจะสอยให้แล้วก็สอยตรงแขนให้ด้วยนะ เพื่อความสวยงามไปเลยเนาะ นี่ค่ะใครอยากได้ตัวนี้ก็สามร้อยเก้าสิบทุกตัวนะ มีสี่ตัวนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวก่อนอกเท่าไหร่ ช่างขอวัดแป๊บนึงนะคะ อกหน้าผ้า สี่สิบสี่สิบสี่นะคะอกหน้าผ้าสี่สิบสี่นะคะลูกค้า เป็นเสื้อคลุม ใส่ได้หลายไซส์นะคะมันเป็นเสื้อคลุมเนาะเสื้อคลุมข้างนอก อกอก โอ้ไม่ใช่สิอกสี่สิบสองนะคะ เสื้ออกสี่สิบสองนะคะลูกค้า แต่ใส่ได้นะ ไซส์เล็กก็ใส่ได้นะคะด้วยความที่เขาเป็นเสื้อคลุมนะคะลูกค้า ใส่ได้นะปีกค้างคาวนะคะเดี๋ยวช่างสอยให้นะตัวนี้ สนใจตัวไหนแคปหน้าจอ ทักทักช่างได้นะคะหรือโทรหาช่างได้นะคะที่เบอร์ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง แปด หก หนึ่ง สอง แปด หนึ่งนะคะ แอดไลน์มาเบอร์นี้ก็ได้นะคะ เออมันมืดเนาะอยู่บนบ้าน แสงมันมืดนะคะทุกคน แล้วก็มารีวิวผ้าให้ รีวิวผ้าให้นะคะจะมีอยู่สามสีนะ สามสีนะคะ นุ่มๆเลยนะ นี่ค่ะจะเป็นสีกรมนะ ลินินแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะลูกค้า เนื้อกางเกงนะคะเนี่ยมันจะไม่ ไม่บางนะคะลูกค้าเนี่ยมันไม่บางนะ ไม่เห็นมือนะไม่เห็น เป็นเนื้อกางเกงนะคะสีกรม ที่ช่างมาจับโปรคือว่าถ้าเราซื้อแบบเม็ดสองเม็ดอะสามร้อยนะคะแต่ถ้าเราซื้อยี่สิบเม็ดขึ้นไปอะเขาจะมีราคาส่งให้เรานะคะมันก็จะเหลือประมาณสองร้อยห้าสิบหรือว่าสองร้อยเจ็ดสิบประมาณนี้นะคะ เขาจะมีราคาส่ง อยู่ที่เราซื้อ น้อยหรือว่าซื้อมากนะคะลูกค้า อันนี้คือช่างเอามาสามสิบเม็ดนะ สีละแค่สิบเม็ดนะคะลูกค้าสีละสิบเม็ดนะ เอามาเยอะไม่ได้นะคะ เพราะช่างไม่มีหน้าร้านนะเดี๋ยว เดี๋ยวทุนเราจะอยู่ตรงนี้หมดเนาะ สีกรมนะคะ มีสีกรมแล้วก็สี สีดำนะคะ ลูกค้าเนี่ยสีดำ มันดำ อันนี้คือดำเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นเนื้อกางเกงเลยนะ ใครที่ชอบเนื้อกางเกงอะ ตัดกางเกงเราก็เนื้อกางเกงไปเลยเนาะ ประมาณนี้นะคะ ลูกค้า มันไม่ได้หนาแบบแข็งกระด้างนะคะ มันหนาแบบนุ่มนะ หนานุ่มนะคะ ลูกค้า ถ้าเรา ตัดกางเกงมันก็จะทิ้งตัวนะ หนานุ่มเนาะ เป็นเนื้อกางเกงนะ แล้วก็สีธรรมชาตินะคะ สีธรรมชาติคือสีนี้เลยนะคะ ธรรมชาติมันจะมีเมื่อก่อนช่างซื้อจะมีอยู่สองโทนนะคะ มันจะเป็นโทนดำ เอ้ยสีไม่ใช่ครีม มันจะเป็นครีมแบบนี้เข้มนะคะ แล้วก็ ครีมขาว มันจะแบบโทน โทนขาวนิดนึง แล้วก็โทนเข้มนิดนึง อันนี้จะเป็นโทน เข้มๆนะคะ ลูกค้า อันนี้คือสีธรรมชาตินะคะ นี่ค่ะ สีธรรมชาติก็สวย สวยๆนะคะ เนี่ย ใครอยากได้นะคะ ลินินแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ โอ้ย มีสีละสิบเม็ดนะ มาจับโปรให้นะ ใครที่ซื้อหนึ่งตัวนะคะ จากที่ช่างรับ เก้าร้อยห้าสิบ นะ ช่างซื้อผ้ามาเยอะนิดนึงจะได้ราคาส่งนิดนึงนะ ช่างมาตัดสามสีนี้นะ ถ้าใครที่รับหนึ่งตัวช่างคิด แปดร้อยเก้าสิบ สร้างแพทเทิร์นให้นะคะ ตัดตามไซส์ลูกค้านะคะ ตัดตามสัดส่วนลูกค้า สามสีนี้นะคะ แปดร้อยเก้าสิบ นะคะ ใครที่รับหนึ่งตัว สร้างแพทเทิร์นให้ตัดตามไซส์ให้ลินินแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เนื้อกางเกงนะ ใครรับหนึ่งตัว แปดร้อยเก้าสิบ นะคะ ใครที่รับสองตัว สองตัวแบบเดียวนะคะ ไม่เอาแบบตัวละแบบนะ สองตัวแบบเดียวคือ ช่างคิดให้ เจ็ดร้อยเก้าสิบ ใครรับสองตัว เจ็ดร้อยเก้าสิบ ใครรับสองตัว เจ็ดร้อยเก้าสิบ นะ ถ้าใครรับสามตัวช่างให้ เจ็ดร้อยห้าสิบ อันนี้คือแบบ ไม่มีที่ไหนให้อะ ใครรับสามตัวช่างให้ เจ็ดร้อยห้าสิบ สองตัว เจ็ดร้อยเก้าสิบ หนึ่งตัว แปดร้อยเก้าสิบ นะ จับโปรให้นะ มีสีละสิบเม็ดนะคะ ลูกค้า จองมาได้นะ ลูกค้าที่จะสั่งตัดต้องรู้สัดส่วนนะคะ รอบเอวสะโพก รอบเป้า แต่ถ้าลูกค้าไม่รู้ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอบเป้าช่างก็จะ ตัดให้นะคะ เพราะว่า แบบไหนใส่สบายประมาณไหนใส่สบายนะคะ แต่ว่าที่สำคัญคือรอบเอวนะคะ แล้วก็ สะโพกก็ไม่ค่อยมีปัญหาเนาะ ถ้าสัดส่วนทั่วไปนะ บางคนไม่มีสะโพกก็ขยับซ้ายเข้า แต่ถ้ามีสะโพกเราก็ขยับ สะโพกขึ้นนะคะ สิ่งที่ลูกค้าจะต้องรู้คือรอบเอว แล้วก็ ความยาวตัวกางเกงนะคะ แล้วก็ปลายขาของกางเกงนะคะ ทรงค่ะ ลูกค้าจะเอาทรงซิปหน้า ซิปหลัง ซิปข้าง หรือว่า เป็นขอบในตัวได้หมดนะคะ คือ ตรงไหนก็ได้นะคะ แต่ไม่เอาแบบทรงที่เจาะกระเป๋านะคะ หมายถึงว่าเราแบบเจาะ เจาะข้างหลังน่ะ แบบนั้นฉันฉันไม่รับตัดนะ ถ้าก็จะเป็นแบบทั่วไปกระเป๋าเฉียง กระเป๋าข้าง กระเป๋าแปะหลังก็ได้นะ แต่ถ้าเจาะช่างไม่ไม่ไม่เคยเจาะเนาะช่างไม่เจาะดีกว่า ถ้าเจาะเจาะก็ได้นะ แต่ว่าเราไม่ไม่ถนัดเราไม่ เราเอาที่เราถนัดเนาะช่างเอาที่ช่างถนัด อยู่ที่ลูกค้า คิดคิด คือ เอาที่ลูกค้าต้องการนะคะ ความยาวปลายขา ราคานี้ช่างจะคำนวณผ้าให้นะคะ แต่ถ้าใครที่แบบรอบรอบเอวสามสิบ เจ็ดสามสิบ แปดหรือว่าแบบว่าขาบานเยอะๆ อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวช่างคิดให้อีกที แต่รับรองว่าคุ้มแน่นอนนะคะ แต่ถ้าแบบทั่วไปเอวสามห้าหรือว่าสามหกหรือว่าประมาณที่แบบขาไม่บานเยอะนะคะ ราคานี้ได้อยู่นะ ได้อยู่นะคะ ลูกค้า หรือใครที่อยากได้กางเกงขาสั้น กี่ส่วนอะลูกค้าวัดมาให้ช่างนะ เพราะว่าคนเราอะ สูงต่ำไม่เท่ากันนะคะ เราจะเอาแบบที่ว่าลูกค้าต้องการแล้วแบบ ตัดไปพอดีตัวนะคะ อันนี้คือช่างมาจับโปรให้นะคะ แต่ว่าแต่ว่าถ้าลูกค้า อยากได้สีอื่นมีนะคะ สีมีเยอะนะคะ ร้านที่ช่างซื้ออยู่แล้ว รับรองว่าสีมีเยอะ แล้วก็เป็นลินินแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยนะคะ มันจะมีทุกสีที่ลูกค้าต้องการนั่นแหละ อยู่ที่ลูกค้าอยากได้สีไหนนะคะ ที่เป็นเนื้อกางเกงนะ แต่ถ้าช่างตัดเสื้อแล้วตัดเสื้อช่างช่างแนะนำให้ถ้าเป็นเสื้อนะ เราเอาเนื้อเสื้อดีกว่าเนาะ เป็นเนื้อกลางๆนะคะ ที่แบบไม่ได้บางเกินไปใส่สบายเนี่ยประมาณเนี้ย ถ้าใครจะรับตัดเสื้อนะ เนื้อกลางๆประมาณเนี้ยใส่สบายนะ ตัวเนี้ยตัดกางเกงแล้วตัดเสื้อได้ อย่างนี้นะคะ ลูกค้าถ้าตัดเสื้อนะ ลูกค้าอยากได้สีไหน ถามได้นะ เพราะว่าช่างก็หาผ้ามาตัดให้อยู่แล้วเนาะ ในกลางๆแบบนี้ตัดเสื้อสวยนะคะ พูดถึงตัวนี้ตัดเสื้อได้ไหมตัดได้นะ แต่ว่า เราตัดกางเกงดีกว่าเนาะเพราะมันเป็นเนื้อกางเกงนะ ตัดเสื้อก็ได้สวยอยู่แล้วล่ะ แต่ว่าเราตัดกางเกงดีกว่าเนาะเพราะว่าช่างจะมาจับโปรกางเกงให้ลูกค้านะ ส่วนใครที่อยากได้สีอื่นนะคะ มีนะคะ อยากได้สีไหน ถ้าสั่งสีอื่นนะคะหนึ่งตัวเก้าร้อยห้าสิบนะคะ สีอื่นนะคะที่ไม่ใช่สีนี้นะคะหนึ่งตัวเก้าร้อยห้าสิบถ้าสองตัว ช่างคิดให้แปดร้อยเก้าสิบไปเลยนะคะ ถ้าสองตัวนะคะแปดร้อยเก้าสิบ จับโปรให้นะคะ ถ้าสองตัวแปดร้อยเก้าสิบนะคะ อันนี้หมายถึงสีอื่นนะคะ ไม่ใช่สีที่ช่างมีนะ แต่ช่างช่างซื้อให้ได้นะคะ สีอื่น มีนะคะ มีตัวเลือกให้ลูกค้านะคะ ลูกค้าสามารถเลือกสีได้นะ มีสีเยอะ เม็ดสามร้อยแน่นอนค่ะ รับประกัน ลูกค้าสามารถดูได้เลยนะคะ แอดไลน์มาดูได้นะ เออ แล้วอีกอย่างคือขอขออนุญาตนะคะ คือว่าลูกค้าที่ ที่จองกันกางเกงขาสั้นของช่างไว้นะ ขอโอนให้ช่างด้วยนะ ถ้าลูกค้าไม่โอนน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้าช่างจะมา ขายเทนะคะกางเกงที่ช่าง ลดราคาไปแล้วก็ลดแล้วลดอีกสามสามตัวนะคะสั้นนั่นน่ะ คือว่าช่างก็เก็บไว้ให้เนาะคนอื่นถามช่างก็เก็บไว้ให้ทีนี้คือคุณลูกค้าไม่โอนมาให้ คือช่างก็ เกรงใจนะคะ ทวงก็ คือช่างก็ไม่ทวงนะ ลูกค้าบอกจะโอนวันนี้วันนี้ช่างก็รอแล้วนะคะ คือถ้าลูกค้าไม่โอนคลิปหน้าช่างขออนุญาตแบบ ขายเทนะคะ ลูกค้า ช่างไม่เก็บไว้ให้แล้วนะคะช่างจะขายเทไปนะคะ เพราะว่าคนอื่นเขาก็อยากได้นะ แต่ว่า คุณคือช่างก็เก็บไว้ให้นะ เก็บไว้ให้อยู่นะคะ ถ้าคุณเห็นคลิปนี้ขอโอนให้ช่างด้วยนะคะ ช่างจะได้แบบ ส่งให้เนาะ เพราะมันเลยเลยกำหนดที่ลูกค้าบอกว่าจะโอนแล้วนะคะช่างจะเก็บไว้ให้แล้วนะคะ อันนี้คือขอโทษจริงๆนะคะ ถ้าลูกค้าไม่โอน คลิปหน้าช่างจะมาปล่อยเทไปแล้วนะคะ ไม่เก็บไว้แล้วเนาะ ประมาณนี้นะคะ มาจับโปรให้นะคะ หวังว่าทุกคนจะอุดหนุนนะคะ ถ้า ไม่กล้าซื้อสองตัวก็ซื้อหนึ่งตัวได้นะคะ อุดหนุนหนึ่งตัวได้นะ แต่รับรองว่าถ้าลูกค้าซื้อ สองตัวก็หนึ่งตัวก็คุ้มแล้วสองตัวสามตัวยิ่งคุ้มไปอีกนะคะ อันนี้คือทำงานอยู่บ้านนะ ทำอยู่บ้านเพราะฉะนั้นเราขอแค่เรามีงานทำก็พอเนาะ ไม่ต้องเอากำไรเยอะเนาะมีงานทำมีลูกค้าอุดหนุนก็พอนะคะ ลูกค้าประมาณนี้นะคะ คลิปหน้าเราเจอกันใหม่นะคะ คลิปนี้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ